มาดู พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ สำหรับ WP Solar Cell อันนี้เป็นปั๊มหอยโข่งขนาด3แรงนะครับผม แรงมากเลยนะครับ ปั่นก็ใช้ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้ต่อสายยังไม่ต่อท่อ PVC นะครับ ลองเทสเครื่องกันดูก่อน นะครับผมอันนี้ต่อระบบมาจาก ตู้ control กล่องควบคุมตัวนี้นะครับผมตั้งระบบโปรแกรมนะครับ แล้วก็การทำงานก็คือ รับจากแดดเลยนะครับ ใช้พลังได้พลังงานออกมานะครับ ผมเมื่อกี้นะครับ จะต่อดูดน้ำจากสระขึ้นมาอีกทีนะครับ แล้วก็มาเข้าปั๊มตัวนี้นะครับ ปั๊มตัวนี้ก็จะมีหน้าที่ ส่งต่อไปที่ สายน้ำหยดนะครับ นี่ครับผมที่เห็นนะครับ ไปนู่นสุดนู่นเลยนะครับ สุดแปลงเลย เห็นไหมครับ14 ไร่นะครับ อันนี้ก็ เราใช้ submerse ดูด นี่ครับ ใช้ submerse ดูดขึ้นมาอีกตัวนะครับ ดูดจากบาดาลขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง ดูดขึ้นมาปั๊บ แล้วก็ ส่งต่อไปลงสระนู่นนะครับ จากสระดูดจากสระขึ้นมาอีกทีนะครับ แล้วก็ส่งผ่านนี่มาเข้า ปั๊มตัวนี้ นะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ WP Solar Cell 0885946389 นะครับผม